สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเดินตลาดผักสดๆของเราค่ะ ไปทำสลัดง่ายๆค่ะ ไปกินคู่กับกี่หมู เฮ้ย สเต็กหมู เราก็จะเก็บมะเขือเทศไปใส่ด้วยค่ะ ทำเป็นสลัดกินง่ายดีค่ะ ลูกเล็กๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศสดนะคะ แนะนำเลยใส่ไปกับสลัดอร่อยดีค่ะ แล้วก็แวะเก็บแตงกวาไปใส่ด้วยค่ะ และก็แวะมาเก็บสลัดสวยๆงามๆของเรากันค่ะ เอาไปหลายๆสีเลย จะได้มีสีสันดูน่ากิน พูดยังกับมีหลายสีมีแค่สองสีเอง เชอะ แล้วก็แวะมาเก็บขึ้นฉ่ายของเราไปใส่ด้วยค่ะ จะได้หอมๆ ขึ้นฉ่ายก็ปลูกเป็นปีแล้ว แต่ยังไม่ตายเลยค่ะ เด็ดแล้วมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ และเราก็จะเอาใบเคลไปใส่ด้วยค่ะ ใบเคลเขาบอกว่าเป็นราชินีผักว่างั้น เราก็เลยหาเมนูกินใบเคลค่ะ อู้ได้ผักสดๆเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ เหมือนเดินตลาดสดเลยอะ เราก็ได้เศษผักเยอะเลย เราก็ให้น้องไก่กินเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะนำผักสดๆของเรามาหั่นค่ะ ใครไม่หั่นก็ได้นะคะ ฉีกเอาก็ได้ค่ะ ใบเคลเราจะฉีกเอาเฉพาะใบนะคะ ส่วนก้านใบเราจะเอาไปให้น้องไก่กินค่ะ เพราะว่ามันแข็ง ถ้าทำสุกน่ะได้อยู่ แตงกวาญี่ปุ่นแมงก็เจาะซะงั้น เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องไก่กินค่ะ ใส่เฉพาะแตงกวาของเราก็ได้ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นแล้วแต่ชอบค่ะ เราก็จะเอามะเขือเทศของเรามาผ่าครึ่งค่ะ แต่ใส่ไปทั้งลูกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันลูกเล็กค่ะ หั่นผักเสร็จแล้วเราก็เอาแตงกวาที่แมงเจาะมาให้น้องไก่กินค่ะ ไก่ตัวละเป็นหมื่น แต่โดนหมากัดหางขาด แล้วเราก็จะมาเอือบหมูเอ้ยหมักหมูไว้ค่ะ เอาสากตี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 กระเทียมค่ะ ไม่ต้องตำ แต่ใครสะดวกตำก็ตำก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เอากระเทียมใส่ลงไปในหมูของเราค่ะ หมูเราก็ล้างคั้นเกลือดีๆนะคะ มันจะได้สะอาดสะอาดค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบค่ะ ใส่ผงมหัศจรรย์ลงไป1ช้อนชา น้ำตาล1ช้อนชา ตามด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง แล้วก็ขยำขยำให้มันเข้ากันค่ะ เราหมักหมูทิ้งไว้แล้วเราก็จะมาดังไฟกันค่ะ ดังให้ไฟลุกไปเลย ดังจนชำนาญการและดังแป๊บเดียวก็ติดค่ะ เพราะว่าเรามีเชื้อไฟ น้ำมันหมูเก่าอย่าทิ้งนะ มาดังไฟติดง่ายมากเลย ดังไฟลุกโชกโชนแล้ว เราก็จะมาทำสลัดกันค่ะ ใส่น้ำสลัดสำเร็จรูปลงไปค่ะตามชอบ เดี๋ยววันหลังจะหัดทำน้ำสลัดอยู่ แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วสลัดง่ายๆแต่อร่อยมากเลยค่ะ สลัดของเราก็เสร็จแล้ว เราก็จะมาจี่หมูย่างหมูกันค่ะ ระหว่างรอหมูสุกเราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ไปกินกับหมูย่าง ใส่พริกผง เฮ้ย ใส่พริกป่นลงไปตามชอบ ตามด้วยข้าวคั่วแล้วก็ผงมหัศจรรย์แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป2เปียงค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็คนๆๆๆๆให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะอืดค่ะ เพราะมันมีข้าวคั่ว เสร็จแล้วน้ำจิ้มแจ่วของเรา หมูย่างของเราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ สุกแล้วหมูย่างของเรากินคู่กับสลัดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากๆเลยค่ะ